ประสบการณ์ตรงเหรียญจิโกหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ ปีพุทธศักราช 2506 ครับ เมื่อประมาณ 10 โมงนะครับ ทางตำรวจสภอ.เมืองนครปฐมได้รับแจ้งนะครับ ว่ามีคนยิงกันนะครับ จึงไปที่เกิดเหตุครับ พอไปถึงที่ตลาดปฐมมงคล หนุ่มที่ส่งน้ำแข็งนะครับ เป็นคนที่ถูกยิง ชื่อนายสำราญสิงห์ทองนะครับ อายุ 25 ปี ห้อยเหรียญจิโกหลวงพ่อเงินที่คอเหรียญเดียวครับ จากการสำรวจนะครับ ร่างกายแค่บอบช้ำเฉยๆ ถูกยิงเนี่ย เสื้อยืดเนี่ยครับ แค่ขาดเป็นรูๆครับ ร่างกายบอบช้ำเฉยๆครับ แต่ว่านายสำราญเนี่ย ก็อาเจียนออกมาเป็นเลือด เพราะว่าเข้าใจว่าถูกยิงจ่อๆนะครับ แรงกระแทกของกระสุน ก็ทำให้อ้วกออกมาเป็นเลือด แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ ตำรวจก็น่าจะสรุปได้ว่าคนส่งน้ำแข็งเนี่ยครับ ขับรถค่อนข้างกวนนิดนึงครับ จึงแบบอาจจะไปปาดหน้าวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งในนครปฐมครับ เขาเลยมาดักยิงที่ร้านครับ